สบายดีสบายดีพี่แม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจะพบพอกันยามค่ำๆพี่น้อง นางกำลังเตรียมกับข้าวอาหารแลงอยู่จ้านางกำลังแกงเห็ดพี่น้อง โอ้หลอดไฟคือจ้าพี่น้องอันนี้คือหลอดไฟโซลาร์เซลล์จ้า มื้ออื่นเขาก็จะได้ออกนอนนาก็จะได้ออกไปใส่อยู่นาพี่น้องอื่นออกนอนนา ก็สิไปเตรียมลงไห่ลงนาเตรียมดำไห่ดำนาพี่น้องนางกำลังเตรียมกับข้าวมาแล้วจ้านางกำลังสิแกงเห็ด แกงเห็ดแซ่บๆนัวๆจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า พี่น้องกำลังสิแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดรวมมื้อนี้อันนี้ก็คือ เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่มีแต่ดอกงามๆพี่น้องรู้จักเห็ดไข่บ่จ้า อันนี้คือเห็ดไข่จ้า เห็ดไข่ก็ได้หลายเติบ
อืมไม่แกง
ไข่เห็ดเพิงแล้วก็เห็ดละโงกอันนี้เห็ดละโงกดอกปักใจพี่น้องก็เห็ดละโงก แล้วก็เห็ดเพิงมื้อนี้เราสิกินข้าวกับแกงเห็ดรวมนะพี่น้องมากินน้ำกันนะจ้าแกงเห็ดรวมกำลังสิล้างเห็ดพี่น้อง น้ำมาละ
แยกออกดิไปใส่น้ำกัน
อันนี้เอามารา เห็ดไข่นะตั้งงามพี่น้องเอ้ยมีแต่จูมงามๆงานมันได้ใหญ่ อันนี้คือเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ใครเห็ดผึ้งเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินแกงเห็ดรวมกับนางนะจะแซ่บนัวแน่นอนจ้ะพี่น้องนี่
ไม่ได้ซื้อเอาแยงออกไปเย็บมืออื่น
หยิบสอนเย็บไว้โลด
มืออื่นก่อน
ซื้อเอาอีก
สอนหัวไม่น่าจนยายเนาะ
มื้ออื่นเราไปสอนเนาะจักว่าได้ไปจักแมงดอกแมงดา
สอนกินแรงบ่ มืออื่น
สิออกนอนอื่นเลยบ่นานนะ
แล้วจะเย็บแยงก่อน มืออื่นผลละ
ออกนอนอื่นเลยบ่ ออกรถแล้วไปเฝ้า
แล้วสิดำนาตีแล้วก็โคมันมุนแล้วก็ ดำอยู่แล้ว
ทยอยดำไปนำ
ยิกไปนำ
ลกบอนใดมันยาวเขาก็ลกบอนนั้นเขาก็ค่อยดำไปดำ ดำถ่าอย่าน้ำมันสิเบิดก่อน แดดออกแล้วน้ำเบิดได้น้ำยุบได้น้ำมีใส่สุขัน พอพื้นก็สิไปดับนาพี่น้องมื้ออื่นก็สิออกคุบกันออกนอนนาจ้า พี่น้อง ไฟที่เราใส่ในเฮือนครัวเป็นไฟโซลาร์เซลล์เลยพี่น้อง ความแจ้งบ่ แจ้งจ้าคือไฟฟ้าเลยจ้าพี่น้องใส่ดีขนาดโซลาร์เซลล์อ่ะพี่น้อง นี่จ้า มื้ออื่นเขาก็สิออกนอนนาก็สิเอาโซลาร์เซลล์ออกไปใส่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อเอ่ยไข่แก้วที่ซื้อโซลาร์เซลล์ให้
ตอนเช้า
แวะหักเอาหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้กับบ่อึดอันนี้ก็แวะหักเอา
อันนี้ได้แห้งแซบนะไม้อันนี้มันหอมแล้วเขาแกง
มาแต่นาก็แวะหักพี่น้อง อันนี้มันคือหน่อไม้โจดเด้อแกงเสียพี่น้องยามนี้ยามเฮาสิแกงหน่อไม้เฮาสิเลือกหน่อไม้เด้ บ่คือยามแล้งเลือกเอาแต่หน่อไม้มันแซ่บบางทีกลับไปเอาหน่อไม้ไร่ หน่อไม้บงสิพี่น้องอันนี้หน่อโจดหน่อไม้โจด บ้านเจ้าเอิ้นหน่อหยังพี่น้องนี่บ้านข้อยเอิ้นหน่อไม้โจดนะจ้า แวะหักเอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้อึดหน่อไม้นะยามนี้บ้านนางนะซ้ำสิกินหาบหามมาพอแหละพี่น้องว่าบ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้กินบ่โอ้หน่อไม้ถุงนางน่ะบ่อึดพี่น้อง กินบ่เบิดฮอดลงนาแหละยังห้อยกำกางอยู่ แต่ไม่ถุงกับแกงแซ่บเลยพี่น้องเพราะเฮาหนึ่งเอาหนึ่งใส่ถุงไว้ ก็อยู่ได้เพราะฮอด
คนกรุงเทพเนาะ
ยามแกงกะแกงแซ่บขนาดคนลงกรุงเทพครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องตอนนางบ่ทันได้ขึ้นมาน่ะ ตอนนางบ่ได้ขึ้นมาน่ะ
ว่าไอชาลงว่าเอาอันนะไอชาลงกรุงเทพไปฝากลงนะให้ซื้อ
น้องน้องสะใภ้นาง ฝากไปให้ตอนที่นางบ่ได้ขึ้นมาน่ะเป็น10 20ถุงพี่น้องเอ้ย
ถือไปให้ประมนแกง
ขนาดจะยังห่อยเต็มอยู่ นะครับ
เอาถือไปให้แม่อันอีจันแกง
กำลังล่างเห็ดอยู่จ้า
ไอชาลง
พี่น้องกำลังล่างเห็ดอยู่
อยู่กรุงเทพพยากไว้ทำไมกัน
พี่น้องกำลังล่างเห็ดอยู่จ้า
สบายดีจ้าล้างเห็ด
เห็ดยังล่ะ
กำลังสิ ล้างเห็ดโอ้ยน่ะ
เห็ดยัง คือหน้าบูดแท้เห็ดยัง กลายเห็ดยังล่ะ
แอบอีกแอบแอบหนาบูด
ตะ
แม่จะทอดให้กินไหมลูก
สบายดีปะลูก
แม่ป้าลุง
กลายกินบะกุนเชียงทอด
เมื่อไหร่จะกินบ่
เกี่ยวหมวก
กินมะม่วง
หมวกเด็กกุนเชียงทอดปลาใหญ่เอาให้มานะทอดกินกับข้าวแมลงกุนเชียงอ่ะ
กินมะม่วงก็แกะเอาสิ
ปลาใหญ่เอาให้มา เอากำลังกลางล่างเห็ดเอาสิกินแกงเห็ดจ้ามื้อนี้พี่น้อง พี่น้องกำลังสิแกงเห็ดแต่พี่น้องเตรียมแล้วเรียบร้อย นางกำลังสิแกงเห็ดจ้าพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้า เห็ดไข่ แกงเห็ดรวมแซ่บๆจ้ามื้อนี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินแกงเห็ดนำกันเห็ด หามาสดๆจากธรรมชาติจ้าพี่น้อง พี่น้องกำลังเริ่มเดือดแล้วจ้า กำลังเริ่มเดือดแล้วจ้าพี่น้องแกงเห็ด หม้อเบ้อเร่อเลยจ้าหม้อเบ้อเร่อแต่เห็ดนิดเดียว <laughs> พี่น้องมาหม้อกำลังเดือดแล้วก็สิใส่เครื่องปรุงลงไปจ้าใส่ปลาแดกแป้งนัวพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเครื่องปรุงกะบ่ได้ใส่หยังหลายดอกใส่แต่ปลาแดกแล้วก็แป้งนัวแล้วก็แล้วแล้วก็ ใส่ผักติ้วแล้วก็ใส่ใบส้มโมง เนาะ กินบ่ล่ะแกงเห็ด
แม่อยากกินอันนี้แม่
กินหยัง
กินอันนี้นะ
เอามาได้แม่สิทอดให้ กินหยังกุเจียงบ่เออได้แม่ทอดให้ แกงเห็ดแล้วก่อนจะทอด
ไม่น้อยก็อยากแน่แซ่บโอ้ย
เคยกินอยู่บ่ ใส่ใบส้มโมงลงไปแล้วพี่น้อง บัดเจ้าเอิ้นใบยังบัดขอยเอิ้นใบบักเหลี่ยมโมงเลยเนาะใบบักเหลี่ยมโมง สิแซ่บกว่าผักติ้วอีก สีสันกำลังจะเป็นตะกินกำลังจะเป็นตะแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันนะจ้าแกงเห็ดแซ่บๆจ้าน้องกำลังสุกแล้วจ้า สีสันเป็นตะกินมาพี่น้องโอ้ยเดือดแห้งโพดโพกินมาพี่น้องสีสันแกงเห็ดจ้าแกงเห็ดป่าพี่น้องมากินน้ำกันได้แซ่บๆนัวๆจ้านี่ น้ำกำลังผดบักบักบักนะครับใส่ผักอีตูลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เว้าไปนำกันน้ำลายแตกไปนำมาเด้อพี่น้องพอได้จะกินแกงเห็ดป่ามาเด้อจ้ามากินนำกันแซ่บๆนัวๆจ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยปรุงหม้อแล้วจ้าพี่น้องใส่ไผ่ตูลงไปเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งนำกันแล้วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ก็เป็นตาแซ่บถึงแกงเห็ดนี่พี่น้องเห็นบ่เห็ดละโงก นี่คือเห็ดละโงกจ้า นี่คือเห็ดไข่พี่น้องนี่เห็ดไข่นี่ก็เป็นตาแซ่บตรงนี้ เห็ดไข่จ้าพี่น้องนี่โอ้ยกับข้าวมื้อนี้แซ่บๆๆพี่น้องมากินนำกันนะจ้าแกงเห็ดแซ่บๆนัวๆอ้าว แมงเม่ามาแล้วแมงเม่ามาแล้ว เด็กแล้วแมงเม่าก็เริ่มมาแล้ว พี่น้อง แมงเม่า <laughs> แมงเม่าตกลงหม้อ พี่น้องเอ้ยมากินแกงเห็ดนำกันนะจ้าพี่น้องเห็นเห็ดไข่บ่ นี่แหละกับข้าวมื้อนี้ครับก็สิมีแกงเห็ดแล้วก็สิทอดกุนเชียงให้เด็กน้อยกินเด็กน้อยอยากกินกุนเชียง แล้วก็สิต้มหน่อไม้ไว้ต่อจ้า อันนี้กับข้าวของเด็กพี่น้องกำลังทอดกุนเชียงให้ลูกชายลูกสาวอยู่ โอ้ย แมงเม่าก็หลายๆพี่น้องเอ้ย ทอดลูกชิ้นกับกุนเชียงให้ลูกชายจ้าลูกชายอยากกินลูกชิ้นอยากกินกุนเชียงจ้าลูกชายหล่าลูกชายโทน ชายของแม่พัทรา ขันไปใส่น้ำนะพี่น้อง ขันไปใส่น้ำนะเมื่อยแต่ตอบคำถาม ส่วนคุยเก่งโอ้ยไม่เลยบ่จัก รายการต่อไปค่ะปิ้งส้มปลาพี่น้องส้มปลาตอง ของแซ่บพี่น้องมื้อนี้กับข้าวเมนูมี3อย่างมีแต่แซ่บๆจ้ามาเด้อพี่น้อง ส้มปลานางกำลังปิ้งส้มปลาไปกินอยู่พี่น้อง ของแซ่บของนัว มาเด้อมากินนำกันจ้าส้มปลากับส้มปลาเฮ็ดเองนะพี่น้อง สุกแล้วจ้าปิ้งส้มข่อยสุกแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้า เอากะสิต้มหน่อไม้ไปกินมื้ออื่นเช้าต่อพี่น้อง ต้มหน่อไม้ไว้จ้า
เฮ้ย ปิดในประตูนั่นแมงเม่าเข้าเฮือนนั่น
พี่น้องอาหารมื้อนี้ก็สิมีจังซี่ละจ้ามีส้มปลามีแกงเห็ด
ชมป่า
ส้มผักเสียนจ้าของแซ่บพี่น้อง ของเฮ็ดเองทั้งนั้นเลยจ้า พี่น้องมากินข้าวนำกันจ้าสบายดีปะ
สบายดีจ้า
มาทางกัน บายแม่บายป้าลุง
กินข้าวกับยักษ์ต้าต้าบอกป้าลุงดูกินข้าวกันหยัง
กินข้าวกับแกงเห็ดกับส้มปลา
ข้าวกับลูกซีน ลูกซีนไก่หยังหยังอีก
กับแกงเห็ดกับอันนี้
อีกอย่างอนนาหุ่นจักซื้อมันบ่
เชียงว่ะ
เรื่อง
คุณเสียง พี่น้องมาเลยมากินข้าวน้ำกัดจ้าแซ่บๆนัวๆพี่น้องกับข้าวเฮากา มีส้มผักเสียนมีแกงเห็ดแซ่บๆแล้วก็ส้มปลาแล้วก็ กุนเชียงทอดให้เด็กน้อยกินพี่น้องแล้วก็ลูกชิ้น ของโปรดเด็กๆจ้าบรรยากาศนี่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ในเฮือนเฮานี่แหละพี่น้องมีตุ๊กตาตัวใหญ่ แล้วก็กระสอบข้าวก็เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้อง เสีย ข้าวก็เหลือซ้ำนี่แหละจ้ะ
แม่ แม่ แม่แม่แม่ป้า
กินเปลือก กินเปลือก
ป้าดิผัดเอาผัดเอาผักผัก
เป็นหลาย
เอาผักให้หน้าดิ
เพิ่นเว้าข้าง
นะคะเดี๋ยวจะต่อ
กินข้าวแล้วล่ะ เอามากินข้าวนำกันเด้อจ้าแซ่บๆนัวๆจ้า แกงเห็ด เห็ดป่าไปหามื้ออื่นนะก็สิไปหาเห็ดอีกพี่น้องอื่นไปหาเห็ดนำกันเด้อนะสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง ว่าสิได้บ่มื้ออื่นก็สิไปหาเห็ดแต่เช้าแล้วก็สิออกนาพากันออกนอนนามื้ออื่นพี่น้อง ออกนอนไร่นอนนามื้ออื่นนี่แหละจ้าถ้าต่อไปก็สิได้ชมบรรยากาศเที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้อง ออกน้ำอื่นก็สิไปเสียหญ้าไอ้ข้าวโพดหญ้าถั่วต่ออีกจ้ามีแต่เวียกมีแต่งานพี่น้องเอ้ย ก็สิลกกาดำนา
เดี๋ยวคือเหรอ
แต่เวียกช่วงนี้เวียกงานหลาย ไปบ้านอำมาลาก็ไปมืดคืนเดียวแล้วก็กลับมาเพราะว่าเฮาฟ้าวนำเวียกฟ้าวนำงานดำนาก็สิได้ดำพร้อมกันก็สิบ่ได้ไปซอยดอกพี่น้อง นางก็สิดำวันเสาร์เฮาก็สิดำวันเสาร์ว่ากล้ามันได้ไล่เลี่ยกันพี่น้อง
แม่ไปนอนแล้วเนี่ย
เอาลูกอ่ะ
แซ่บแซ่บเนี่ยตาตาอ่ะ อ่ะอันนี้แซ่บเนาะ
แซ่บบ่คุณเสียงนะ
บอกกันไหม
แซ่บ
แซ่บบ่ พี่น้อง
เขาอยากกินอีกมั้ย
เดี๋ยวมากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้าพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อมื้ออื่นเฮาก็สิออกไข่ออกนา
แม่เนื้อ
อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นมาเป็นแผงเลยแม่อ่ะ
จังใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันแซ่บๆนัวๆพี่น้องแกงเห็ดป่าพี่น้องเอ๋ย
มันเป็น
พี่ก็ขอจบเท่านี้แล้วจ้าสบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
สบายป้าลุง
ยามลาก็สบายดี <laughs> ลูกสาวสบายดีป้าลุงสวัสดีก็สบายดีป้าลุง